สวัสดีค่ะ วุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะรายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้มา react เหมือนเดิมค่ะทุกคน เป็นคู่จาก TREASURE นะคะ ก็คือแจซาฮินั่นเองค่ะ เย้แจซาฮิก็คือแจยอกเนาะกับอาซาฮินะคะทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ามีคอมเมนต์อ่ะขอมาเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นให้ดูนะคะ ปึ้งมือปึ้ง จะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นี้เนอะคนที่จริงคือแบบขอมาเยอะมากอะ่ะ วันนี้ก็เลยมาทำให้นะคะ ตามคำขอนะคะทุกคน แต่คือไม่เคยดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็คือ so real เหมือนเดิมค่ะทุกคน เหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนที่แบบไม่ใช่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะบอกมาแบบนี้ เดาว่าน่าจะอายุเท่ากัน แล้วก็แบบเป็นโมเมนต์อะไรอย่างงี้นะคะ มาจ้ะเดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ เราก็จะเหมือนเดิมนะคะทุกคนพิมพ์เข้าไปเลยจ้าเข้า TikTok แล้วก็พิมพ์เลยแจซาฮินี่ขึ้นเลย เราก็จะไปดูกันเลยจ้า เอาดูอันไหนดีเนี่ยทุกคนสับสนอ่ะอันนี้นะ ไปค่ะ อันนี้เคยดู
난 안 좋아해. 난 안 좋아해. 형 좋아해. 재혁이 형이 난 거 진짜 좋아하잖아.
แมวเสียอาการบ่อยจังช่วงนี้
왜? 왜? 싫어. 싫어. 싫어? 알았어. 조금만.
เหมือนเป็นพวกเราที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอะไรกันเอ่ย
เนี่ย แจซาฮิ คู่ชิปโนหนึ่งในใจเรา
อ่าฮะ
ทำไมถึงชิปคู่นี้น่ะหรอ ก็เพราะว่า บ้าน่ะ มันก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดหรอก แจซาฮิเป็นคู่เพื่อนซี้ที่ป่วนมาก
เพิ่มเสียงก่อน
ด้วยความที่สนิทกันมากก็จะเห็นหยิกหลังกันเป็นประจำเลย อยู่เรือนี้กัปตันไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นทีแมปใน MV หรือใน V Live แม้แต่ใน Membership แจซาฮิก็มีโมเมนต์มาให้ตลอด เราชอบสายตาที่แจฮยอกมองอาซาฮิมาก มันดูอบอุ่นสุดๆเลย อีกเรื่องนึงที่เราเขินกับแจซาฮิมากๆคือความสูงที่ห่างกันมากกว่า 5 เซน ถ้าตัดเรื่องคู่ชิปออกไป เพื่อนซี้คู่นี้ก็น่ารักกันมากๆ ทั้งไล่ไปใส่เสื้อเพราะกลัวเพื่อนจะไม่สบาย ทั้งตอนที่อาซาฮิกลับญี่ปุ่นและแจฮยอกบอกว่าพอไม่มีนายแล้วน่าเบื่อมากๆ แล้วก็เป็นห่วงกันตลอด แค่ปั่นจักรยานยังเป็นห่วงกันเลย สิ่งที่เราชอบมากที่สุด ก็คือรอยยิ้มของอาซาฮิตอนที่อยู่กับแจฮยอก
น่ารักอ่ะ เบาได้เบานะคะก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ
ตอนลงเรือแรกแรก ผ่านไปสักพัก
ผ่านไปสักพัก แมวเริ่มเล่นด้วย
ตอนลงเรือ
มีคนแอบจีบกันบน stage ค่ะ อันนี้ต้องเป็นแบบซับมโนปะอ๋อออกแนวแบบว่านิยายนิยาย ไอ้จังหวะแบบจับนู่นรูปนี่อะไรอย่างเงี้ยมันแบบดูชินมืออะทุกคน ทำไมดูเป็นแบบความรักวัยรุ่นจังอะแบบดูฮอร์โมนวัยวาวุ่นอะทุกคนดูแบบน่ารักอะ
มึงวันนี้กูจะมาระบายเกี่ยวกับการหาจอยอ่านของกูเว้ย
อ่าฮะ
กูอ่ะเป็นถึกเมย์มาตั้งแต่ช่วงมิชอก้ายังไม่เดย์อ่ะมึง เออ กูอ่ะ เป็นถึกเมย์มาเป็นถึกเมย์ที่อ่านจอยแค่สองเรื่องก็คือของฮารุดำเรื่องหนึ่งฮารุกยูเรื่องหนึ่งของฮารุกยูกูก็อ่านไม่จบละ เออ แล้วพอวันนี้ใช่ไหม กูก็พยายามหาอ่านดูแล้วกูก็มานั่งคิดว่าแบบคู่ ship แต่ละคู่ที่กู ship มันไม่ค่อยมี moment หรือว่าแบบเขาไม่นิยมแต่งกันหรออะไรเงี้ย
เออเข้าใจอะ
กูแบบ กู ship ฮารุดำ กู ship ใจโยชิ กู ship
เออ
โดจองโดยอง
อือหือ
กู ship กู ship มากกว่านี้อีกมึงกูคิดไม่ได้แจโยชิกูพูดไปเลยหรือเปล่ากู ship อะไรที่เขาไม่ค่อย ship กันนะมึงแล้วมันไม่ค่อยมีจอยให้กูอ่านเลยอะหรือว่ากูเป็นคนเรื่องมากในการเลือกจอยกันแน่วะถ้าแบบ ship กูขึ้น fic กูขอให้แบบถึงไปแบบ มาเอานิยายให้กูอ่านเยอะๆอะ แม่งกูแปะเลยกู ship คู่ไหนบ้างกูว่าต้องมีคนแปะของกู มึงวันนี้กูจะมาระบาย
เข้าใจอะเข้าใจแบบว่าความรู้สึกนี้ เพราะนี่ก็แบบว่าบางคู่ก็ ship แบบว่าไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าแจซาฮิใช่ไหมเออได้รับความนิยมมากนะทุกคนเพราะว่ามีแต่คนพิมพ์มาว่าให้ทำอะ คู่นี้เขามีความแบบทะเลนอะ
การเปิดเผยของทาง Dispatch ได้รายงานมีรายละเอียดนะครับว่า 2 ไอดอลสุดฮอตแห่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้แอบเดทกันในวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่จริงๆแล้วนะครับทั้งคู่ได้แอบเดทกันมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้ว
คนทำคือสุด
ถึงแม้ว่าจะปิดเป็นความลับอย่างไร แต่ก็ไม่สามารถหลบพ้นการตามเช็คของทาง Dispatch ไปได้ครับ
ชอบอ่ะ ทุกคนคะก็คือหลังจากที่ดูแล้วนะคะก็เฮ้ยน่ารักจริงคือนัทอะส่วนตัวเป็นคนชอบคู่อะไรที่แบบเป็นเพื่อนเพื่อนอยู่แล้วไงแล้วพอแบบว่าเอ้ยมาดูแล้วคือเออใช่เขาจะมีความน่ารักอะมีความสดใสมีความทะเลนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆขนาดวันนี้นะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายนิดนึงนะทุกคนพอดูแล้วแบบว่าเฮ้ยยังแบบยังอินอะยังแบบว่าเอ้ยทำให้เราแบบว่าโฟกัสกับตรงนั้นได้อะแบบทำให้เราอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ยนัทรู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่เพลินน่ารักก็เลยแบบชอบมากนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าอยากให้นัท react คู่ไหนนะคะก็พิมพ์บอกได้เลยถ้าอยากให้ทำครั้งที่2ทุกคนก็พิมพ์บอกหน่อยนะว่าแบบครั้งที่2ครั้งที่3อะไรเงี้ยเพราะบางคู่นั้น react ไปแล้วแล้วมีคนขอมาอะไรเงี้ยเนาะก็บางคนอาจจะไม่เคยดูนะก็ไปไล่ดูได้นะคะว่าเรื่องวายในหลายๆคลิปว่าแบบทำคู่ไหนไปแล้วบ้างนะคะไปละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะไปละค่ะบ๊ายบาย